พี่กัปตันโฟนอินชี้แจงเองยันตอนจีบมายด์บอกว่าโสดแล้ว เลิกคุยกลางเดือนมีนาคม หลังจากที่เพชรแฟนหนุ่มของมายด์ผู้ช่วยผู้จัดการคนสวยของนักร้องดังโตโน่ภาคิน ที่มีประเด็นเรื่องชู้สาวกันเกิดขึ้นได้มาพูดคุย เปิดเรื่องราวผ่านรายการโหนกระแสโดยช่วงตอนหนึ่งได้เอ่ยพาดพิงถึงกัปตันทีมสโมสรที่โตโน่ได้ทำอยู่ได้มีลักษณะเข้ามาจีบมายด์แฟนสาวของตนในช่วงแรกที่เข้าไปร่วมงาน จนถึงระบุว่ามีการส่งดอกกุหลาบและตุ๊กตาให้ในวันวาเลนไทน์นั้น ซึ่งช่วงแรกแท็กภรัณยูโรจนวุฒิธรรมดาราหนุ่มได้ส่งข้อความหา หนุ่มกรรชัยกลางรายการเพื่อช่วยแก้ต่างให้กับพี่กัปตัน คนดังกล่าวก่อนที่สุดท้าย พี่กัปตัน หรือก็คือบอลจักรพันธ์พรสายกัปตันทีมนาคำรกตเกษตรศาสตร์ FC จะยอมโฟนอินเข้ามาให้สัมภาษณ์สดในรายการด้วยตัวเอง โดยจักรพันธ์เปิดเผยว่าตอนช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้ไปช่วยงานสโมสร ที่ตั้งบูธขายของภายในงานเกษตรแฟร์ได้เจอกับมายด์ครั้งแรกรู้สึกว่าขยันและดีมีถ่ายรูปร่วมกันแล้ว ก็แท็ก IG ไปซึ่งเข้าไปดูใน IG ก็เห็นภาพคู่กับเพชอน ก็ถามกับมายด์แล้วว่ามีแฟนหรือยังผู้หญิงยืนยันว่าโสด1,000,000%เลิกกันตั้งแต่พฤศจิกายน แต่ไม่ได้ลบรูปยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่ก็เลยจีบเขาส่วนตัวผมโสดอยู่แล้ว ก็เลยจีบดอกไม้กับตุ๊กตาที่ซื้อให้มันเป็นของคู่กัน หนุ่มกรรชัยถามต่อว่าได้รู้หรือไม่ว่าโตโน่ประธานสโมสร จีบอยู่บอลจักรพันธ์กล่าวว่า ไม่ทราบเรื่องนี้ เลยมารู้ตอนที่เป็นข่าว แต่ก็คิดว่าท่านประธานน่าจะรู้ว่าตัวเองจีบอยู่เพราะรู้กันทั้งสโมสร เลยปกติเวลาไปที่บูธในงานเกษตรแฟร์ก็มีของติดมือไปให้ตลอด ฉะนั้นคิดว่าทุกคนน่าจะรู้ บอลจักรพันธ์ชี้แจงต่อว่าส่วนตัวเองที่เลิกคุย เพราะว่าคุยไปแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่สเปคของตัวเองไม่ตรงไทย จากการพูดคุยต่างๆแล้ว ก็เลิกคุยกันไปช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาได้อย่างไรก็ตาม ไม่เคยได้ไปไหน ด้วยกันเจอกัน ที่สโมสรที่เขามาทำงานกับโตโน่ไม่เคยมีการไปเจอกันส่วนตัว2 ต่อ 2แม้แต่ครั้งเดียว ถ้าผมรู้ว่าเขาไม่โสด ผมจะไม่คุยกับเขาแน่นอน แต่ถ้าเขาโสดแล้ว ผมไม่โสดก็อาจจะมีคุย เพราะก็ยอมรับว่าตัวเองไม่ใช่คนดีแต่ผมเชื่อว่าผู้ชายส่วนใหญ่ ไม่ไปยุ่งกับคนที่มีแฟนอยู่แล้ว บอลจักรพันธ์กล่าวปิดท้าย